ตอนที่ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด อิงจือคือพันธมิตรเพียงคนเดียว เมื่อเยี่ยเซินเฉินและเทียนเหมินได้ข้อสรุปในที่สุดผู้อ่านคนอื่นๆก็อ่านการ์ตูนในมือจบ นินจาจอมคาถาและราชาโจรสลัดก็เปิดเผยเรื่องราวอันลึกลับในท้ายที่สุด ขณะนั้นเป็นเวลา เก้าโมงเช้า เว็บบอร์ดหลักที่เกี่ยวข้องทั้งในและนอกวงการการ์ตูนยังคงเงียบจนน่ากลัว โพสต์ซุบซิบต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ยังหยุดอยู่ก่อนที่อิงจือจะเปิดสามเรื่อง การสนทนาคล้ายว่าจะยังตามมาไม่ทันระหว่างช่องว่างนี้ทันใดนั้นว่างชวนชิวสุยนักเขียนการ์ตูนชั้นนำจากฉูโจวซึ่งแขวนปากกาไปแล้วก็ใช้บทความขนาดยาวทำลายความเงียบ เนื้อหาของโพสต์คือผมใช้ความเร็วสูงสุดอ่านนารุโตะจบมีสามประโยคที่อยากพูดหนึ่ง ก่อนจะเปิดสามเรื่องอิงจือไม่ได้งัดแนวการ์ตูนที่ถนัดที่สุดออกมาเลยสอง ศึกในครั้งนี้อิงจือถูกลิขิตมาให้ขึ้นเป็นเทพสาม การผูกขาดอุตสาหกรรมการ์ตูนโดยปู้ลู่ได้ถูกการ์ตูนสามเรื่องนี้ทำลายลงโดยไม่จำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากใครอิงจือคือพันธมิตรเพียงคนเดียว ว่างชวนชิวสุยนักเขียนระดับแนวหน้าจากฉูโจวครั้งหนึ่งเคยได้รับการขนานนามว่าเป็นปรมาจารย์ซึ่งเข้าใกล้แท่นบูชาที่สุดในอุตสาหกรรมการ์ตูน การ์ตูนหลายเรื่องในเส้นทางอาชีพของเขาเคยก่อให้เกิดกระแสการ์ตูนฉูโจว หลังจากแขวนปากกาไปเขายังคงเป็นที่ยอมรับในวงการในฐานะอันดับหนึ่งคำพูดของเขาจึงมีน้ำหนักในตัวเอง ทันทีที่โพสต์ออกไปเสียงก้องกัมปนาทลมโหมเมฆคล้อยความบ้าคลั่งแผ่ซ่านไปทั่ววงการการ์ตูนสั่นสะเทือนอิงจือคือพันธมิตรเพียงคนเดียวประหนึ่งเป็นแรงกระเพื่อมจากโพสต์นี้พายุแห่งการวิจารณ์การ์ตูนซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนได้เปิดฉากขึ้นแล้ว บนพื้นที่แสดงความคิดเห็นของเรื่องราชาโจรสลัดการ์ตูนเรื่องนี้โคตรสนุกทั้งมันทันสใจแถมยังซึ้งมากด้วยตอนเริ่มอ่านการ์ตูนเรื่องนี้รู้สึกว่าลายเส้นแปลกอยู่บ้างอ่านไปนานเข้าแล้วถอนตัวไม่ขึ้นเลยฉันชอบทั้งลูฟี่โซโรแล้วก็นามิอดใจรอเนื้อเรื่องต่อจากนี้ไม่ไหวแล้วถึงตอนนี้จะใจดีอัปเดตมากให้อย่างจุใจก็เถอะจินตนาการไม่ออกเลยจริงๆว่านี่คือผลงานใหม่ที่อิงจือผลิตขึ้นมาภายในเจ็ดวัน ข้ายอมแล้วผลงานระดับเทพผมที่ชอบอ่านการ์ตูนสายหลักแนวต่อสู้ดูเดือดคือขาพับลงไปคุกเข่าเลยทำไมอิงจือไม่ปล่อยการ์ตูนแนวต่อสู้แบบนี้ออกมาตั้งแต่แรกเขาเกิดมาเพื่อการ์ตูนแนวต่อสู้พวกคนทรยศอย่างเย่เซินเฉินกับเทียนเหมินเทียบไม่ติด อิงจือสุดยอดจริงๆจากประสบการณ์ในการอ่านการ์ตูนมาเป็นสิบปีถ้าราชาโจรสลัดมีความยาวมากพออีกไม่กี่ปีข้างหน้ามันจะต้องกลายเป็นผลงานที่ทรงอิทธิพลมากอย่างแน่นอนที่จริงอิงจือไม่ต้องเปิดสามเรื่องก็ได้มีนักเรียนประถมแห่งความตายแล้วว่าจะเปิดแค่สองเรื่องก็พอแล้วการ์ตูนเรื่องนี้สู้กับผลงานของเทียนเหมินกับเย่เซินเฉินได้อย่างแน่นอน ทีมเรื่องราชาโจรสลัดสร้างสรรค์มากฉันนึกไม่ออกเลยว่าการ์ตูนในช่วงเวลาเดียวกันจะมีเรื่องไหนที่สุดยอดกว่าเรื่องนี้นินจาจอมคาถาก็ไม่ได้แต่ตอนนี้ฉันต้องไปอ่านนินจาจอมคาถาด้วย ราชาโจรสลัดถือกำเนิดขึ้นท่ามกลางความตกตะลึงพื้นที่แสดงความคิดเห็นท่วมท้น ขณะที่พื้นที่แสดงความคิดเห็นของเรื่องราชาโจรสลัดกำลังท่วมท้น พื้นที่แสดงความคิดเห็นของนินจาจอมคาถาก็ระเบิดเช่นกัน ผลงานระดับเทพ อิงจือวาดได้สวยมาก แม่ถามว่าทำไมคุกเข่าอ่านการ์ตูน ในฐานะชาวถูผมประทับใจกับเนื้อเรื่องจนแทบร้องไห้เลย นินจาเท่มากเลยใช่ไหมล่ะครับนี่คือนักฆ่าที่สุดยอดที่สุดในสมัยโบราณของชูโจ ต่อไปใครกล้าพูดว่าอิงจือกระจอกมาเจอผมตัวต่อตัวได้เลย ต่อจากนี้เขาคือคนเดียวที่ผมศรัทธา ยอมยอมยอม ใครบอกว่าครั้งแรกที่วาดการ์ตูนสายหลักแนวต่อสู้ครั้งแรกแล้วว่าจะไม่มีคนตาย ผลงานเรื่องนี้ของอิงจือออกมาก็ไม่มีใครกล้าส่งเสียงสักแอะ ยังไม่ต้องพูดถึงเลยว่าการ์ตูนเรื่องนี้จะผงาด ผลงานของเทียนเหมินกับเย่เซินเฉินรวมกันแล้วยังเทียบชั้นกับคนเขาไม่ได้เลย สนุกกว่าเรื่องอะไรนั่นของเทียนเหมินอีกไม่ใช่หรือ ปู้ลั่วคุกเข่า หมอบลงบัดเดี๋ยวนี้ อุซึมากินารูโตะเท่สุดยอดแต่ตัวละครที่ฉันชอบที่สุดคงเป็นคาคาชิ ออกแบบ character ได้มีเสน่ห์มาก อีกอย่างแน่ใจใช่ไหมว่าการ์ตูนเรื่องนี้ไม่ได้มีพระเอกสองคน รู้สึกว่า airtime ของซาสึเกะไม่ได้น้อยไปกว่านารูโตะเลย เดี๋ยวฉันจะไปอ่านราชาโจรสลัดเห็นคำวิจารณ์ของอาจารย์ว่างชวนชิวสุยแล้วดูเหมือนว่าจะเป็นผลงานที่เจ๋งมาก ความคิดเห็นทั้งสองฝั่งมีความคล้ายคลึงกัน หากแต่ละพล็อตเรื่องไว้คำพูดของทุกคนแทบเหมือนกันทุกประการ ทีมเรื่องยอดเยี่ยม พล็อตเรื่องยอดเยี่ยม ลายเส้นยอดเยี่ยม คอมเมนต์ในรูปแบบเดียวกันสามารถนำไปใช้ได้กับการ์ตูนทั้งสองเรื่อง และเมื่อทุกคนกดเปิดการ์ตูนด้วยความตกตะลึง ความตกตะลึงที่รุนแรงยิ่งกว่ากลับปรากฏในจิตใจของพวกเขา อุตสาหกรรมการ์ตูนกำลังจะเปลี่ยนไปแล้ว อีกด้านหนึ่ง ปู้ลั่วการ์ตูน บรรณาธิการอาวุโสซึ่งหลิงคงเรียกมาต่างก้มหน้า ห้องประชุมทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบงัน เห็นได้ชัดว่าทางนี้ก็อ่านการ์ตูนทั้งสองเรื่องจบแล้วเช่นกัน พวกเขาเป็นมืออาชีพมาก และยิ่งเป็นมืออาชีพมากเท่าไหร่ ยิ่งเข้าใจว่าการที่นินจาจอมคาถา ราชาโจรสลัดและนักเรียนประถมแห่งความตายมาจากปลายปากกาของคนคนเดียวกันในช่วงเวลาเดียวกันนั้นหมายความว่าอย่างไร แม้ว่าในขณะนี้ทุกคนจะรู้สึกว่าไม่สมจริงก็ตาม ปลอมเกินไป บนโลกนี้จะมีนักเขียนการ์ตูนที่เพี้ยนขนาดนี้ได้อย่างไร ใช้เวลาเจ็ดวันเปิดสามเรื่องทั้งยังปรับปรุงคุณภาพของแต่ละเรื่องให้ถึงให้อยู่ในระดับที่นักเขียนการ์ตูนคนอื่นๆไม่อาจแตะถึง ราวกับเขาสมองของเขากว้างใหญ่ไร้ขีดจำกัด ราวกับแรงกายแรงใจของเขาไม่มีวันหมดสิ้น ประหนึ่งอาคารถล่มลงมา ความรู้สึกของทุกคนหนักอึ้ง พวกเขาไม่เข้าใจ ปู้ลั่วการ์ตูนในฐานะยักษ์ใหญ่ซึ่งผูกขาดอุตสาหกรรมทั้งหมด กลับกลายมาเป็นคู่ต่อสู้กับคู่ต่อสู้ปีศาจแบบนี้ได้อย่างไร เป็นอย่างไร เสียงของหลิงคงต่ำลงเล็กน้อย ที่จริงหลิงคนรู้ผลลัพธ์ตั้งแต่เห็นสีหน้าของทุกคนแล้ว แม้ว่าจะไม่มีบทวิเคราะห์ของเหล่าบรรณาธิการ แต่เขาเองก็เห็นผลลัพธ์ทางออนไลน์แล้ว แต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะเอ่ยถาม ไม่มีใครตอบ ในที่สุดชายซึ่งรูปลักษณ์ไม่น่ามองก็เอ่ยปาก ถึงอย่างไรนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขามีบทบาทเช่นนี้ การ์ตูนใหม่สองเรื่องนี้บวกกับนักเรียนประถมแห่งความตาย ไม่ต้องพูดแล้ว หลิงคงตัดบทชายคนนั้นในทันใดมือพลางโบกอย่างอ่อนแรง พวกคุณออกไปเถอะ บรรณาธิการต่างมองหน้ากัน หลิง ไสหัวไป หลิงคงระเบิดโทสะ ใบหน้าหล่อเหลานั้นเยเก จิตใจบรรณาธิการทุกคนสั่นสะท้าน ลุกขึ้นอย่างเงียบๆก่อนจะล่าถอยออกไปจากห้องประชุม อุตสาหกรรมจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆ นี่แทบจะเป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกัน การ์ตูนสามเรื่องนี้ของอิงจือนั้นมากพอที่อุปถัมภ์ค้ำชูเหลียนเมิง แม้ว่าจะไม่ถึงขั้นทำให้กระแสของเหลียนเมิงเหนือกว่าปริมาณการเข้าชมของปู้ลั่วการ์ตูน แต่การผูกขาดของปู้ลั่วจะถูกเขาทำลายอย่างแน่นอน แต่ฝีมือปีศาจระดับนี้ควรจะเป็นของปู้ลั่ว และควรเป็นหลักประกันของปู้ลั่วในการผูกขาดอุตสาหกรรมนี้ อย่างไรก็ตามเนื่องจากความขัดแย้งซึ่งเล็กเท่าเล็บขบมด อิงจือจึงจากไป ใช่แล้ว เมื่อเทียบกับมูลค่าซึ่งอิงจือแสดงให้เห็น ความขัดแย้งนี้เรียกได้ว่าเล็กเท่าเล็บขบมดจริงๆ อนาคตหลังจากนี้ไม่ง่ายแล้ว บรรณาธิการคนหนึ่งในปู้ลั่วการ์ตูนเอ่ยขึ้น เปิดเว็บไซต์มาได้เจ็ดวันปาฏิหาริย์หนึ่งครั้งเหลียนเมืองกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจของปู้ลั่วโดยสมบูรณ์ ครั้งนี้ปราศจากความช่วยเหลือจากฉูขวง ปราศจากความช่วยเหลือจากเซี่ยนอี อิงจือผงาดขึ้นเป็นเทพในศึกเดียว